ติ่งสาวอั้มไม่พอใจ แอมพูดถึงอั้มบอกเคยคิดอยากแต่งงาน ถามพูดเพื่อเกาะกระแสหรอ เล่นเอาติ่งนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาออกอาการหัวร้อนไปตามๆกัน หลังได้เห็นบทสัมภาษณ์ของแอมพิธาน องค์โฆษิต อดีตแฟนเก่าที่ออกมาเปิดใจกับสื่อดัง ได้พาดพิงถึงความรักครั้งเก่ากับสาวอั้ม โดยมีบางช่วงที่แอมออกปากว่าเคยคิดจะลงเอยด้วยการแต่งงานกับสาวอั้ม แต่สุดท้ายแล้วความรักก็จบไปกันไม่รอด ซึ่งทำเอาเหล่าแฟนๆก็ออกมาคอมเมนต์กันอย่างดุเดือด ถามกลับไฮโซหนุ่มว่าในเมื่อเลิกกันไปแล้ว แถมตอนนี้ต่างคนก็ต่างมีคนใหม่ ทำไมถึงยังพาดพิงไม่จบ ทั้งๆที่อั้มเองก็ไม่เคยพูดถึงแอมเลย ตั้งแต่ให้สัมภาษณ์ว่าห่างกันไปแล้วแอมควรจะพูดถึงแฟนคนปัจจุบันอย่างออมสุชาจะดีกว่าไหม แถมบางรายยังเดือดกว่านั้น โดยบอกว่าตั้งใจจะเกาะกระแสอั้มให้เป็นข่าวโปรโมทธุรกิจหรือเปล่า ก็เรียกว่าเกิดดราม่าขึ้นมาทันทีเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ